สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับหรือว่า item ตัวหนึ่งที่ต้องมีในลานกางเต็นท์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Zero Pump ของ Flextail นะครับแล้วก็มีตัวหมอนเป่าลมของ Flextail เหมือนกัน2ตัวเนี้ยมันเป็น item ที่ต้องจับคู่กันนะครับแล้วก็ต้องมีด้วยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนก็เบื่อกับการแบบต้องพกหมอนที่มันแบบว่าใหญ่ๆเนาะแล้วก็เป็นหมอนแบบยางพาราอยู่บ้านนะครับเพราะว่ามันสบายเนาะแต่ตัวนี้ก็นอนสบายเหมือนกันนะผมชอบมันตรงอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นหมอนที่มีค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะพอดีกับหมอนแล้วก็ผมมากับครอบครัวมันก็ไม่กินพื้นที่จนเกินไปนะบางทีเราเอาหมอนใหญ่จากบ้านมาเงี้ยวางบนที่นอนก็เต็มแล้วตัวนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือเป่าลมนะครับเป็นหมอนเป่าลมแล้วก็ แกะออกมา สามารถแบบเป่าลมเข้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีตรงนี้มีตัวที่ใครมีเก้าอี้ครับเช่นหลังพนักพิงเก้าอี้แบบเนี้ยแล้วก็เอาตัวเนี้ยไปสอดแล้วก็ เป็นตัวพิงเก้าอี้ได้เลย ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยเพราะว่ามันใช้เวลาเป่าลมไม่นานครับเราจะใช้ปากเป่าลมเข้าไปหรือว่าเราจะใช้ตัวปั๊มเนี่ยแต่ส่วนมากใช้ตัวปั๊มดีกว่าครับเพราะว่าตัวปั๊มเองเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับแล้วก็พกพาง่ายด้วยมีน้ำหนักเพียงแค่33กรัมถือว่าเบามากครับก็ข้างในแกะกล่องออกมาเนี่ยก็จะเป็นขนาดไซส์ของหัวปั๊มนะครับไซส์หัวปั๊มเนี่ยให้มาเยอะมากเลยเพราะว่าแต่ละอุปกรณ์ของแต่ละคนเนี่ยครับหัวเป่าลมเนี่ยมีไซส์ที่ต่างกันเขาเลยคิดแบบว่าเผื่อหัวปั๊มให้เราแบบมาเลือกเยอะมากนะครับหลายแบบจริงๆ
พอเราเปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอกับจุกเป่าลม 6 แบบ แล้วก็ตัว Zero Pump นะครับด้วยคุณสมบัติของตัว Zero Pump เนี่ยสามารถเป่าลมเข้าแล้วก็สามารถดูดลมออกได้ด้วยเช่นกัน ส่วนแบตเตอรี่ของตัว Zero Pump นะครับก็จะเป็นถ่านชาร์จนะครับซึ่งในตัวถ่านเนี่ยก็จะมีรูชาร์จแบบ Type C สามารถหาสายชาร์จได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากครับส่วนการใช้งานนะครับก็แค่เสียบตัวจุกลมเข้ากับตัว Zero Pump แล้วก็จิ้มเข้าไปในรูลมของหมอนหรือว่าอุปกรณ์ของเรานะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยการกดปุ่ม 2 ครั้งเนี่ยเพื่อเปิดเครื่องเป่าลม แล้วก็กดปุ่ม 3 ครั้งเนี่ยเพื่อดูดลมออกในกรณีที่เราเลิกใช้งาน ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เจ๋งมากๆครับสำหรับการแคมป์ของเราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องใช้ปากเป่าให้เปลืองแรงนะครับ อีกอย่างตัว Zero Pump เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็พกพาสะดวกง่ายมากๆครับผมว่าแนะนำต้องมีครับ
ส่วนแกะออกมาตรงกลางตัวกล่องนะครับก็จะเป็น นี่ฮะ ตัวปั๊มไม่ใหญ่เลยครับถือว่าเล็กมากตัวนี้จะใช้ถ่านที่แบบว่าเป็นถ่านชาร์จนะครับ มีสามารถเสียบ Type C เข้าไปได้ครับถือว่าใช้ง่ายมากๆแล้วก็แบบสะดวกด้วยครับเราพกไปไหนก็ได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันมีขนาดเล็กใส่กระเป๋ากางเกงยังได้เลยจริงๆในตัวกล่องนะครับเขาจะมีสายเกี่ยวให้เราด้วยนะไว้แบบว่าห้อยกับพวกเนี้ยแล้วก็ไว้แขวนอะไรต่างๆง่ายต่อการหยิบใช้ต่อนะครับเช่นแบบแขวนไว้แบบตรงขาตะเกียงหรือว่าขาโคมไฟต่างๆหรือมีขอเกี่ยวตามพวกเต็นท์เนี่ยแล้วก็เกี่ยวไว้ได้เลยเวลาเราอยากใช้ก็หยิบมาใช้ได้ง่ายพวกหัวปั๊มเนี่ยครับก็เสียบตรงๆเข้าไปอย่างนี้ได้เลยเป็นอะแดปเตอร์ของมันนะครับเป็นยางนี่เป็นยางนะแล้วก็เนี่ยเป็นหัวเป่าลมนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเบาๆปุ๊บแล้วก็ เอาตรงนี้ครับเจาะเข้าไปจริงๆอ่ะตัวของหมอนเนี่ยข้อดีของมันก็คือเขาจะมีแบบตัว จุกปิด2ชั้นนะครับ เราสามารถแบบว่า เป่าลมเข้าจากจุดนี้แล้วก็พอดึงออกปุ๊บลมก็จะไม่ย้อนกลับมาเพราะว่ามันมีตัวกั้นลมออกนะครับถือว่าสะดวกสบายมากครับตัวเนี้ย ตัวปั๊มก็ดีครับกระทัดรัดจริงๆครับชอบมากเลยจริงๆอยากให้ลองซื้อมาใช้กันนะครับเวลาเป่าลมบางคนแบบว่าชอบแพ้ปากนะบางทีก็เหนื่อยนะกางเต็นท์ก็เหนื่อยแล้วแต่ว่าต้องมาเป่าลมใส่หมอนหรือใส่อุปกรณ์ของเราอีกครับ แฟนผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากเลยเขาแบบชอบหาพวกแกดเจิตต่างๆในลานกางเต็นท์เพื่อเอามาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆได้ครับเขาชอบตัวนี้เพราะว่าหมอนเนี่ยมันเป็นหมอนที่มีขนาดเล็กคือไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็เวลาพับออกมาเนี่ยมันพับเหลือแค่แบบเหมือนกำปั้นหนึ่งอะครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะ เนี่ยเรารีดออกมาแค่นี้เอง พับ3ทบแล้วก็หมุน ปึ๊บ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  เนี่ย แค่นี้ครับแล้วก็เอาไปยัดใส่กับพวกอุปกรณ์หรือกระเป๋าของพวกเรานะครับแล้วก็เก็บไว้พอถึงเวลาก็ดึงออกมาใช้ง่ายๆเลย ประหยัดพื้นที่ได้เยอะเลยครับไม่ต้องเปลืองพื้นที่ผมแนะนำครับหมอนของ Flextail เนี่ยนุ่มนะเอาจริงลูกสาวผมก็ชอบนอนอ่ะ ชอบเล่นแบบมันนุ่มจริงๆแล้วก็มันไม่ยวบอะครับปกติหลายๆที่ที่ผมเคยซื้อหมอนเขาเรียกว่าหมอนพองลมอะเนาะบางทีมันก็ยวบนะเยอะยวบแล้วหมอนของในแอปต่างๆที่เราเคยซื้อมาใช้นะครับเวลานอนเนี่ยมันก็จะค่อยๆแฟบแฟบแฟบลงไปเพราะว่ามันไม่มีตัวที่ปิดจุกไอ้ที่แบบตัวที่กั้นลมออกมานะครับอันเนี้ยมันมีตัวที่กั้นลมออกมาผมว่ามันดีมากๆเลย ตอนเนี้ยลมยังไม่อ่อนเลยนะครับถือว่าดีมาก เนี่ยฮะลองเอาไปใช้ดู อย่างตัวหมอนนะครับเวลาเราจะพับเก็บแล้วก็ หมุนๆแบบไล่ลมออกไปง่ายๆครับแล้วก็ ม้วนๆม้วนๆแล้วก็ยัดเข้าไปในถุง เดิมที่เขาให้มาครับเป็นถุงแบบคล้ายๆผ้าร่มนะ ยัดของเก็บเข้าไปได้ง่ายครับ ยัดได้เลยเพราะว่าหมอนพวกนี้มัน ไม่ใหญ่ครับเนี่ย ที่ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจพับมากขนาดนั้นนะ ก็ยังพับอยู่ พอพับเสร็จมันก็อยู่แค่นี้ครับที่สำคัญเลยคือไอ้ตัวจุกเก็บของเนี่ยปกติเรารูดปุ๊บมันจะหลุดหายใช่ไหม เนี่ยเขาเย็บมาติดต่อกันเลยครับมันก็ไม่หลุดหายไปไหนได้นะ นี่ครับหมอน ของ Flextail จริงๆโคตรดีนะผมชอบผมแนะนำว่าทุกคนต้องมีครับแล้วก็ไอตัวปั๊มลมเนี่ยผมแนะนำว่าต้องมีจริงๆนะมันค่อนข้างสะดวกสบายจริงๆอ่ะ กดปุ๊บ เนี่ยเดี๋ยวจะ insert พวกคลิปการใช้งานให้ดูนะหลังจากที่ใช้มาแล้วนะแล้วก็จะรีวิวให้ทุกคนดู เพราะจริงๆได้มานานแล้วนะไอตัวเนี้ยแต่ว่าพอใช้งานจริงสักพักรู้สึกว่ามันดีอะมันใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับ
ตัวหมอน Zero Pillow ของ Flextail นะครับ เป็นหมอนที่มีรูปทรงเป็นตัว B ครับ แล้วก็มีขนาดที่พอดีแล้วก็น้ำหนักเบาด้วย ไม่กินพื้นที่พกพาง่ายสะดวกนะครับ ข้อดีเลยก็คือมีจุกกันลมออก 2 ชั้นนะครับ ถ้าหากกำลังปั๊มลมอยู่นะครับ แล้วก็ดึงปั๊มลมออกมาเนี่ย บอกเลยว่าตัวหมอนเนี่ยลมจะไม่รั่วแน่นอน เพราะว่ามันมีจุกกันลม 2 ชั้นนะครับ หรือใครที่นอนเตียงคอตนะครับ ก็จะมีตัวยางยืดสามารถรัดกับเตียงคอตไว้ได้ทำให้หมอนอยู่กับที่แล้วก็ไม่ถลายออกจากหัวนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ เป็นหมอนที่นุ่มแล้วก็ยุบตัวยากมาก แล้วก็ไม่กินพื้นที่ด้วย แนะนำเลยครับว่าหมอนตัวนี้ต้องใช้กับคู่ตัว Zero Pump เท่านั้นนะครับ เพราะว่าพกพาง่ายแล้วก็ประหยัดพื้นที่ทั้งคู่เลย ยิ่งตัวหมอนเองนะครับเมื่อพับเก็บแล้วครับก็จะมีขนาดเล็กสามารถพกพาไปไหนก็ได้ แล้วก็ สามารถยัดเข้าไปในกล่องหรือว่ากระเป๋าเก็บอุปกรณ์แคมป์ของเรา แล้วก็ไม่กินพื้นที่ด้วยครับ ถ้าหากว่าใครกำลังสนใจไอเทม 2 ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยว่าต้องไปซื้อที่ร้าน intrendmall นะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ Flextail อยู่แล้วครับ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวไฟตัวใหญ่ของเขาเลยของ Flextail เลยครับ สามารถเปิดออกมาเนี่ย ก็จะเป็นไฟแบบ3ระดับนะ ปุ๊บเนี่ยเป็นไฟส้มครับ สร้างบรรยากาศแล้วก็ เนี่ยเปิดไฟให้สว่างได้ ผมชอบตรงของเขาอย่างหนึ่งคือเปิดตรงนี้ออกมาฮะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะสร้างเรียกว่ามันจะสร้างความชื้นนะครับ มันมีความเหมือนควันออกมาเป็นละอองน้ำครับ สร้างบรรยากาศ เพราะว่าผมลองใช้กับแฟนตอนนั่งดินเนอร์กันตอนกลางคืนนะผมรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยครับ มันสร้างบรรยากาศได้ดีมาก หนูก็ชอบใช่ไหมเนี่ยไฟหนู <laughs> ลูกสาวชอบเล่นไฟครับ ชอบไฟแล้วก็ตัวปั๊มเนี่ยก็ดีนะหนูชอบหมอนไหมลูก หมอนดีไหมอันนี้หนูชอบนอนเนาะอ่ะหนูนอนตรงนี้สินอนสิ อ่ะนอนสินอนสิ นุ่มนิ่มเนาะนุ่มนิ่มอะ เนี่ยครับลูกสาวก็ชอบมาก เพราะว่าจริงๆหมอนทรงของลูกสาวก็ทรงนี้เลย แล้วก็เราวางกัน3คนนะนอนกัน3คนสบายมากเลย มันไม่เกะกะพื้นที่ด้วยครับ ถือว่าดีมากครับ เนี่ยไอเทม3อย่างเนี่ยผมว่าเราต้องมีมากๆเลย กับตัวปั๊ม อ่ะอีกตัวหนึ่งคือตัวไฟนี่แหละที่ต้องมี มันสะดวกแล้วมันดีมากๆครับมันสว่างเนาะเวลากลางคืนนะเราเปิดไฟมามันก็แบบว่ามันไม่มืดนะเนาะ ไอ้เรื่องนี้ก็ดี ดีแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ดี จริงๆเรามีไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวไล่ยุงอะครับเมื่อคืนน่ะยุงเยอะเนาะเมื่อคืนน่ะยุงมันเยอะเพราะว่าลมมันไม่ผ่านมาครับ ผมลองเอามาใช้แล้วก็มีแผ่นกันยุงนะแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้มันก็ดีมากๆเลย เพราะว่ามันกันยุงได้รอบรัศมีเลยพื้นที่ไหนที่มันแบบว่ากว้างๆลมแรงๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องใช้ตัวกันยุงเนาะ แต่ว่าไอ้โคมไฟกัน camping เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวกันยุงได้ด้วย ก็รู้สึกว่าต้องมีเหมือนกัน ถ้าใครสนใจสินค้าทุกอย่างสามารถเข้าไปดูที่ร้าน intrendmall นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ของเขาแล้วก็มีใน Shopee แล้วก็ Facebook Official ของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ดูครับ สามารถไปช้อปปิ้งเลือกดูสินค้า camping กันได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายต่างๆนะครับ อุปกรณ์เดินป่าลองไปติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็การรีวิวสินค้าของพวกเราก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเหรอ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ ไปเก็บของ
ของ